สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีรันทีวีค่ะ กลับมาพบกับพี่บุ้งกีอีกแล้วนะคะ กับช่วงเย็นๆวันพุธนั่นเองค่ะ เลิกเรียนกันหรือยังเอ่ย การบ้านเยอะหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกีด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่หลังแรกของวันนี้เลยนะคะ หลังแรกของวันนี้สงสัยน้องไม่ใช่แฟนคลับช่องพี่บุ้งกีหรือเปล่าเอ่ย หลังนี้พี่บุ้งกีทำการรีวิวแล้วนะคะ น้องแบมยังไงก็กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่ EP ไหนเนาะเป็นแบบนี้ไงคะพี่บุ้งกีถึงได้คอยบอกตลอดเลยนะว่าน้องๆคอมเมนต์แค่ครั้งเดียวก็พอค่ะยังไงพี่บุ้งกีก็รีวิวให้อยู่แล้วเนาะผลงานชิ้นที่2ค่ะผลงานนี้พี่บุ้งกีก็รีวิวให้แล้วนะคะเป็นผลงานของน้องครีมค่ะอยู่ EP ไหนพี่บุ้งกีก็ไม่ค่อยว่างไปเปิดย้อนหลังเหมือนกันนะยังไงถ้าน้องอยากเห็นผลงานของตัวเองที่พี่บุ้งกีได้รีวิวให้แล้วก็ย้อนกลับไปดูไล่ดูทีละ EP ได้นะคะก็ไม่เท่าไหร่หรอกลองย้อนกลับไปดูเนาะโอเคค่ะฝากข้อความถึงน้องๆหลายๆคนที่กำลังดูคลิปอยู่นะอย่าลืมนะคอมเมนต์ชื่อเล่นพร้อมกับ ID ที่น้องทำขึ้นมาเองแล้วก็คอมเมนต์แค่ครั้งเดียวก็พอค่ะยังไงพี่บุ้งกีก็รีวิวให้อยู่แล้วเนาะเอาละค่ะมาพบกับผลงานชิ้นแรกของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะผลงานชิ้นแรกของวันนี้เป็นผลงานของน้องเหมยนะคะน้องเหมยทำบ้านที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะอยู่ตรงสี่แยกมินิมาร์ทนั่นเองค่ะทุกคนหน้าบ้านก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะคะมีแค่กะละมังซักผ้ากับราวตากผ้า <laughs> โอเคค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านของน้องเหมยกันดีกว่า บ้านหลังนี้ก็น่ารักดีนะคะทุกคนพอได้พอได้น้องเหมยนี่ก็น่าจะเป็นมือใหม่หัดสร้างเนาะในครัวก็น่ารักเชียวค่ะส่วนในตู้เย็นก็นี่เลยเป็นยังไงล่ะคะไม่ผิดหวังใช่ไหมกับแฟนคลับคนใหม่ของพี่บุ้งกีน่ารักมากๆเลยค่ะส่วนทางนี้ก็เป็นบริเวณชั้น2ของบ้านนะคะทุกคนน้องน่าจะทำที่กั้นนะเดี๋ยวจะตกบันไดเนาะห้องน้ำนี่ก็อยู่บนชั้น2ด้วยนะคะมีถังอาบน้ำด้วย <laughs> ขันสีเขียวเชียวเป็นบ้านที่น่ารักมากๆเลยค่ะน้องเหมย ID ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนมาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่2ของวันนี้ค่ะเป็นผลงานของน้องไก่นะคะน้องไก่นี่ก็เป็นแฟนคลับใหม่เหมือนกันนะคะเนี่ยบ้านก็ดูแต่หน้าบ้านก็สวยขนาดนี้แล้วปะเดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาไปชมภายในบ้านของน้องไก่กันเลยดีกว่าค่ะชักตื่นเต้นจะแล้วสิคะผลงานของแฟนคลับใหม่ๆจะน่าดูหรือเปล่าโอ้โหว่าจะทางเข้ามานี่ก็สวยมากเลยค่ะน้องไกด์เก่งนะคะเนี่ยจัดบ้านได้น่ารักมากๆเลยเป็นไงทุกคนเห็นด้วยกับพี่บุ้งกี่ไหมมาดูทางนี้สิมุมกินข้าวก็มีเค้กด้วยนะส่วนทางนี้ค่ะ เป็นห้องหนังสือห้องนอนด้วยหรือเปล่าเอ่ยมีห้องนอนโอ้ยแต่ด้านนอกชอบจังเลยด้านนอกก็ประดับไปด้วยต้นซากุระค่ะทุกคนส่วนมุมถัดมานะคะเป็นห้องอะไรเอ่ยทางนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนอีกเหมือนกันเนาะมีทีวีทุกห้องด้วยนะเนี่ยแถมวิวด้านนอกก็สวยทุกห้องด้วยพี่บุ้งกีชอบจังเลยค่ะบ้านหลังนี้เดี๋ยวมาดูมุมโปรดกันนะคะทุกคนโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้อิ่มมาจากบ้านน้องเหมยแล้วเนาะสงสัยแม่ครัวของน้องไกด์จะไปตลาดอยู่ <laughs> อ่ะมาต่อกันที่มุมของห้องทางด้านนี้ค่ะเป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะทุกคนโอเคค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้ ID บ้านของน้องไกด์สวยๆหลังนี้ ID ขึ้นตามนี้เลยนะคะมาต่อกันด้วยผลงานชิ้นที่3ของวันนี้นะคะเป็นผลงานของน้องปอค่ะเป็นไงผลงานของแต่ละคนของวันนี้สวยกันไหมเพื่อนๆพี่บุ้งกี่ชอบทุกหลังเลยนะแล้วก็หลังนี้ก็ชอบเหมือนกันชอบออกแนวโทนสีขาวดำนี่ชอบมากๆเลยผลงานของน้องปอนั่นเองค่ะแล้วเรามาดูภายในบ้านกันค่ะไม่ได้ตกแต่งแค่ภายนอกนะคะทุกคนดูภายในบ้านสีสวยหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนี่ทางนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะคะสวยใช่ไหมล่ะเข้ากันนะน้องปอเก่งมากๆทางด้านทางนี้ก็เป็นห้องที่2ตกแต่งออกมารีโนเวทออกมาได้ดูดีค่ะส่วนทางนี้ก็เป็นห้องครัวนั่นเองค่ะทำผนังห้องใหม่ตกแต่งขึ้นอีกนิดนึงแต่ก็ออกมาดูดีไม่ซ้ำซากจำเจเหมือนไอ้ตัวเดิมเนาะเก่งมากๆเลยค่ะส่วนทางด้านนี้ก็เป็นมุมของห้องใต้หลังคาอุ๊ยชั้นวางของพี่ชอบจังเลยน้องปอเก่งนะเตียงทำเองด้วยยอมรับเลยฝีมือของเด็กๆวันนี้เก่งกันทุกคนเลยค่ะใครไม่เชื่อพี่บุ้งกี่ก็ ID ตามนี้เลยนะพี่บุ้งกี่ต้องรีบให้ ID เลยนะคะเดี๋ยวน้องๆทุกคนจะใจร้อนอยากได้บ้านสวยๆใช่ไหมล่ะ ID น้องปอก็ตามนี้เลยนะคะยาวไปยาวไปเลยกับโต๊ะเกมเมอร์โอ้โหชอบจังเลยชุดคอมโต๊ะนี้เก่งมากๆเลยน้องๆวันนี้เสียงตบมือให้หน่อยค่ะแอดมินขอดังๆเลยนะ และผลงานชิ้นที่ 4 ของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของน้องแซมคนเดิมนั่นเองค่ะ บอกว่าสร้างเองนะคะอุ้ยชอบจังเลยต้นดอกซากุระหน้าบ้านเนี่ย วันนี้ก็ตกแต่งบ้านโฮมเกิร์ลอีกเช่นเคยค่ะ มีต้นซากุระอยู่หน้าบ้านด้วยปะเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะฟังสิคะทุกคนก่อนที่จะไปชมภายในบ้านเราก็ต้องดูรอบๆบ้านก่อนนะ เพราะว่าน้องแซมมีตกแต่งรอบๆบ้านด้วยนะคะ ทางนี้ก็น่าจะเป็นอุโมงค์ไปเล่นเล่นอะไรเอ่ยทำอะไรไว้หลังบ้านเอ่ยปะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปหุยสวยนะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะสไลเดอร์ก็ไม่ใช่หรือว่าเป็นสไลเดอร์ พี่บุ้งกี่เลยวัยเล่นสวนน้ำมานานแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยสิเครื่องเล่นชนิดนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยน้องแซม หรือว่าน้องๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ด้วยนะ น้องแซมน่าจะตกแต่งแค่หลังบ้านเนาะเป็นที่เล่นน้ำนั่นเองค่ะทุกคน น้องๆคนไหนอยากจะลองเล่นเครื่องเล่นของน้องแซม ID ก็ขึ้นตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ ID สุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ เป็น ID ของน้องข้าวฟ่างนะคะ น้องข้าวฟ่างนี่ก็ทวง ID ยิกยิกเลยนะ พี่บุงกีบอกแล้วว่าโพสต์ครั้งเดียวก็พอค่ะ รับรองว่าได้รับการรีวิวแน่นอน ร้านนี้ผลงานชิ้นนี้ของน้องข้าวฟ่างก็เป็นร้านเค้กนะคะ ทุกคนตั้งอยู่หน้าร้านซ่อมรถนั่นเองค่ะ เป็นร้านเค้กที่กว้างขวางมากเลยนะ หายใจคล่องเลยนะเนี่ย ก็คือเพดานไม่ต่ำนั่นเองน้องทำเป็นโล่งๆสบายๆ มีทั้งเค้กแล้วก็ไอศครีมเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ที่นั่งนี่ทำเป็นล็อกๆด้วยหุยความคิดดีนะคะ น้องข้าวฟ่าง โอเคค่ะ ยังไงพี่บุ้งกี่ก็ขอจากลากันที่ ID ร้านเค้กของน้องข้าวฟ่างนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย